สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาดึงยอดลำไยนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยว ครั้งนี้ก็เป็นการดึงยอดครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวปุ๋ยกันว่าใช้อะไรกันบ้าง ดึงยอดรอบนี้นะครับ ผมก็จะใช้อยู่ ห้า ตัวนะครับ ก็จะมีปุ๋ยเกล็ด สามสิบ สิบ สิบ นะครับ แล้วก็มีท็อปเอ็น มีเมกาซิงค์ โบโลแคล แล้วก็ตัวเกตวอลนะครับ สำหรับปุ๋ยเกล็ดนะครับ หรือว่า ตัวที่เป็นผงผมก็จะนำมาตวงนะครับ กับกิโลดิจิตอล หลังจากที่เราตวงเสร็จ ส่วนตัวปุ๋ยที่เป็นน้ำเราก็จะตวง หน้าถังนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังตวงปุ๋ยเกล็ดนะครับ ก็จะมี สามสิบ สิบ สิบ ที่จะใช้กิโลดิจิตอลนะครับในการตวง แล้วก็ตัวเมกาซิงค์ กับ โบโลแคลนะครับ ที่เราจะ ใช้กิโลดิจิตอลในการตวงนะครับ อัตราส่วนต่อพันลิตรเนี่ย สามสิบ สิบ สิบ ผมใส่ไปที่โลครึ่งนะครับ หรือว่า หนึ่ง กิโลกับอีก ห้า ขีดนะครับ ต่อไปเป็นโบโลแคลนะครับ ผมก็ใส่ไปที่ประมาณ สาม ขีดนะครับ ไปเมกาซิงค์ผมก็ใส่ที่ สาม ขีดเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็เช็คดูว่าเรา ตวงครบหรือยัง ครบแล้วเราก็ไปที่บนถังกันเลยครับ อย่างแรกที่ผมจะใส่ลงไปในถังก็จะเป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ หรือว่าเกรดกรีน ก็จะใส่ไปที่ หนึ่งร้อย ซีซี นะครับ ตัวต่อไปก็ เมกาซิงค์กับโบโลแคลนะครับ ที่ ตวงไว้ด้วยกัน แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยเกล็ด สามสิบ สิบ สิบ นะครับ เทลงไป ก็ตวงท็อปเอ็น ไป หนึ่ง ลิตรนะครับ เทลงไป ต่อไปก็จะเป็นเกตบอลนะครับ ตัวนี้เป็นธาตุซิลิคอน ผมใส่ไป สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ก็เกือบลืมอีกตัวนึงนะครับ ก็คือแมกนีเซียนะครับ ตัวเมื่อกี้เป็น สิบศูนย์ศูนย์ กับแมกนีเซียมนะครับ ผมเกือบลืม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น ยาฆ่าแมลงนะครับ ผม รอบนี้ใช้เป็นเซฟวิน แปดสิบห้า นะครับ หรือว่าเป็นสารคาร์บาริลนะครับ ผมก็ใส่ไป หนึ่งกิโลนะครับ ต่อน้ำพันลิตร ดึงยอดรอบนี้นะครับ ผมก็เน้นปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับ ใบลำไยเราจะได้ใหญ่ๆนะครับ ผสมเสร็จแล้วผมก็เตรียม กวนยาปั่นยาไว้นะครับ แล้วก็มาเตรียมปรับ แรงดันหัวพ่นนะครับ ก็สตาร์ทเครื่องกันไปเลย สายพ่นผมไม่ได้ยาวนะครับ ผมก็ จะปรับแรงดันอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้า บาร์นะครับ แล้วก็ต้นลำไยผมไม่ไม่ได้ต้นใหญ่มากนะครับ ก็ แรงดันไม่ต้องสูงมาก แรงดันนี่ปรับเอาตามความยาวของสายด้วยนะครับ สายยาวก็ปรับที่แรงดันสูงหน่อยนะครับ สายพ่นผมยาวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ก็ปรับอยู่ที่ สี่สิบห้า บาร์อ่อนๆนะครับ มันก็แรงแล้วครับ เดี๋ยวเรา ไปดูที่หัวพ่นกัน นี่ครับ ความแรงของ แรงดันก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ฉีดประมาณนี้กัน แล้วคนงานผมก็กำลังพ่นอย่างขมักเขม้นนะครับ ผมก็มีหน้าที่ยืนดูนะครับ ผมก็จะยืนอยู่ห่างๆนะครับ แล้วก็จะให้ หมาเดินตามคุมคนงานอีกทีนะครับ ยอดรุ่นนี้ใบไม่แดงนะครับ แต่รุ่นก่อนหน้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แดงทั้งใบแดงทั้งก้านนะครับ รู้สึก ยอดนี้จะปกติดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับลำไย รุ่นนี้ ยอดอวบๆสวยๆ ใบใหญ่ๆยาวๆ รอติดตามชมผลงานนะครับ